กาละ
สถานีอุบาท
หยอกหยอกแหมกำลังจะร้องเลยโธ่ มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ Feed and Go ใน part ที่ 142 หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับเราก็เล่นปลาโครงกระดูกกันไปแต่มันยังเหลือครับคุณผู้ชมยังไม่หมดแค่นั้น คือเดือนตุลาเนี่ยผู้พัฒนา mod ของเราก็อัปเดตมาให้ค่อนข้างหลายตัวอยู่นะครับสำหรับธีมฮาโลวีนเพราะฉะนั้นเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ตั้งแต่ นี่ไหวไหมคุณผู้ชมไหวไหม7โลร้อยจ้า7โลร้อยอะไร
คัดมึงด่าใครอ่ะ
7โลร้อยจ้า7ไปแล้ว <laughs> ย่า นี่คุณผู้ชมซึ่งตัวนี้ผู้พัฒนา mod ของเราก็ให้ชื่อเสียงเรียงนามว่า เคล็ด หลักวิชา ในตำรา ขั้นที่หนึ่งนั่นก็คือ ม้วนตัวก้าวให้เร็วเร็วรวบรวม stamina ให้ดี <laughs> เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ เหมือนจะถึงชื่อเสียงเรียงนามของตัวนี้นะครับตัวนี้ผู้พัฒนา mod ของเราก็ให้ชื่อว่าคอร์รัปชันแฮ่คอเซนเตอร์เฮ้ย Corrupted ถูกแล้ว <laughs> Corrupted Shark นั่นเองครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเพื่อความชัวร์
Corrupted Shark.
อ่ะเหมือนจะใช่นะครับคุณผู้ชม
หลุดพ้น
ไม่ตามนะไม่ตามนะ <laughs> มันว่ายผ่านหน้าเราไปแบบโอ้โห โอเค เหมือนว่าเรายังไม่มีบทบาทสำหรับมันนะครับเพราะฉะนั้นมาเลยเปิดก่อนเปิดก่อนโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเอาเหรอ 1.6 เหรอมาฉัน 0.9 ไม่เดี๋ยวทันไหมคุณผู้ชม
คัดผ่านเยี่ยม
ฉลามหัวค้อนยังไม่ได้แต่ฉลามคีบดำ เดี๋ยวเมื่อกี้นี่แวบๆตัวอะไร <laughs> นี่ก็ซิกแซกเก่งมา ต้องกลายเป็นชิ้นเนื้อให้ฉันซะดีๆฉันคือฉลามซอมบี้แล้วจะบอกให้ จริงๆคลิปนี้ต้องลงช่วงฮาโลวีน 30 หรือไม่ก็31แต่คงไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นฉันคือควันหลง <laughs> ไม่ใช่เฉินหลงนะจะบอกให้เอาล่ะเดี๋ยวด้านหลัง โอเคเดี๋ยว อ๋อมันอยู่นั่น <laughs> ตกจาก เหมือนมันจะไปแล้วโอเคขอละกันเอามาชิ้นเนื้อของฉันนี่นะขอทำไม โอเคอีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมข้างล่างนี้ เดี๋ยวไม่ แกอย่าไปทางนั้นทางนั้นมันมีฉลามขาว สวยนี่เลยนี่เลยใต้อุโมงค์ตรงนี้นะครับโอ้โห นี่มันตบเยอะกว่าตัวเมื่อกี้นี่อีกนะ <laughs> ยังหลอกขออีกหนึ่งตัวคุณผู้ชม เลเวล3กำลังดีเนาะ <laughs> เอาล่ะเอ้ยเอ้า
Daddy, daddy, daddy.
เนียนมากคุณผู้ชมครั้งนี้เนียนมากเพราะไม่เหลือใครเลย <laughs> นี่ไงเหลืออีกตัวนะครับขอเลเวล3ให้ฉันหน่อยอุ้ยเดี๋ยวทำไมตัวนี้มันสู้อย่าไม่นะไม่นะ <laughs> เอาสิสู้เหรอ เดี๋ยว <laughs> โดนไหมเนี่ยคุณผู้ชม เหมือนมันจะไปฟาร์มมาตัวนี้ไปฟาร์มกับใคร อ่ะแล้วทีนี้ก็เกิดมาเต็มเลย ตัวนั้นไม่ใช่แน่นอน ตัวนั้นไม่ใช่ฉลามครีบดำแน่นอน มันตัว ค่อนข้างบิ๊กเบิ้ม <laughs>
A few moments later.
เนียนเหรอ เนียนเหรอคิดว่าฉันไม่เห็นใช่ไหม ฮะ ย่า เอ้า
ปะโถไอ้เหี้ย
ไม่ดงไม่เดามาละเพราะว่าครั้งนี้ เห็นชัดๆ <laughs> เฮ้ย ไม่มีนะไม่มีนะ <laughs> อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวแหมมันมี2ตัวโอ้โหโอ้โหไวเชียวนะแหม ไวเชียวฉันเห็นอยู่หรอกว่าแกมี2ตัวจะไปไหนเราจะว่ายถอยหลังไปไหน เดี๋ยว โชคดีแล้วกัน <laughs> มา มันมาหาเรา <laughs> อย่าโอ้โถอุ้ยอ้าว เรียบร้อย ตัวนี้คุณผู้ชมคิดว่าไหวไหม ข้างๆเนี่ยไหวแน่นอน <laughs> อย่าให้มันเข้าเราได้คุณผู้ชมถ้ามันเข้าเราได้นี่เรียบร้อยแน่นอนคุณผู้ชมเดี๋ยว ดูจากการกัดของมันแล้วแรงแรงแน่นอน <laughs> สวย damage เรา 1.8 คุณผู้ชมโอ้โหเลือด 99 อยู่เองตอนนี้เอาละ ตอนนี้ ผมว่าผมพร้อมที่จะไปเจอกับฉลามหัวค้อนละถ้าฉลามหัวค้อนยังไม่ได้ไม่ต้องทำอะไรกัน แค่ หลักวิชา <laughs> โอ้ย รอดคุณผู้ชมโหเป็นไปได้ มีกี่ตัวตรงนี้ มีกี่ตัว เหมือนจะตัวเดียวนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเพราะฉะนั้นหวานหมูเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวแกยังสามารถสู้ฉันได้อยู่อีกเหรอ 2.1 แบบนี้ก็ว้าวุ่นสิคุณผู้ชมโอ้โห อาจจะเพิ่งเริ่มต้นอยู่คุณผู้ชมเราอาจจะเลเวลยังไม่เยอะ คิดในแง่ดี <laughs> เฮ้ย อยู่บนหัวเราเลย <laughs> ซ่อนในอุโมงค์นี้ก่อน ไม่ขึ้นละ ไม่ขึ้นละ <laughs> ผมว่าเราไปที่อื่นกันดีกว่าตายมาหลายรอบละคุณผู้ชม ผมจะไม่ยอมตายเป็นอีก ครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> อะทำไมเจ้ามาอยู่ตรงนี้โดลูดอนเพราะฉะนั้น ใต้ท้องเข้าใต้ท้องสบายบือ <laughs> สบายบือสะดือโบ เรียบร้อยไหมล่ะ เหมือนจะเรียบร้อยแต่อย่าช้าครับคุณผู้ชมเราอย่าช้าเลยเมกาโลดอนมันยังไม่มาแต่ตอนนี้มันอาจกำลังมาโอเค ยังไม่มา <laughs> โอ้ช้าช้าอยู่ลากขึ้นน้ำเลยไม่กัดละคุณผู้ชม ยา นี่โอ้ยหวานเจี๊ยบสิครับแบบนี้ ระหว่างที่เรากินอยู่ตอนนี้ก็ท่องนะโมไปด้วยเลยคุณผู้ชมนะโม <laughs> อาจจะไม่รอดคุณผู้ชม เหลียวสีโอ้โหนี่ก็ชิ้นใหญ่เกิน <laughs> อย่ามัวเล่นเร็วโอเค ไปละแค่นี้ละตัวเราค่อนข้างใหญ่ละคุณผู้ชม เลือด210ขอเลยฉลามวาฬ โอเคนึกว่ามันจะดูดเราได้ แต่ damage ของเรายังอยู่ที่5โอ้โห หนัก หนักเอาการตัวนี้ <laughs> ถ้าทางจะเล่นยาก ตอนนี้คือผมยังคิดอยู่เลยว่าเลเวล20เนี่ย damage มันจะขึ้นเท่าไหร่ <laughs> แหมเผลอๆเนี่ยอาจจะไปสู้กับบอสไม่ได้ตัวนี้ คิดว่านะครับแต่ ต้องดูก่อนเดี๋ยวเอาเนื้อไม่ใช่ไปเอาตัวนั้น เลเวล20คุณผู้ชมโอ้โหเป็นฝูงตรงนี้แต่เดี๋ยว ฝูงเล็กๆเราไม่สนใจแต่ผมสนใจนี่วัน เพชฌฆาต15 <laughs> damage เข้าทีละ15แต่ ก็ เหมือนจะแรงอยู่คุณผู้ชมเหมือนจะแรงอยู่นะอ่ะ เดี๋ยว นึกว่าจะดูดไม่ได้อีกสักตัวละกันอีกสักตัวไหมอีกสักตัวไหมแกอย่าว่ายเข้ามาสิงฉัน <laughs> นี่ควงสว่านกัดแบบควงสว่านโอ้โหชิ้นเนื้อกระจุย
Later.
ผมเทียบดูแล้วขนาดเราใหญ่กว่าเห็นคุณผู้ชมเห็นได้ชัดว่ามันสู้ไม่ได้ ทีเดียวเองเหรอ ตัวเมื่อกี้นี้อาจจะเป็นบอสคุณผู้ชมเราเลยทีเดียวหลับ <laughs> แต่ตัวนี้ล่ะมันหายไปไหนละคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้ผมยัง เห็นมันอยู่เลยเดี๋ยว อันนี้มันว่ายกลับ <laughs> จะว่ายกลับไปไหนมานี่เลยถ้าตัวนี้เรายังหลับอีกแล้วก็ไม่น่าใช่ละคุณผู้ชมโอเคนี่เข้าทีละ27นะครับแต่ว่าได้หลายที เดี๋ยวทำไมมันไม่ได้แบบเมื่อกี้นี้ <laughs> ทำไมนี่ ตั้งท่าเหรอมาโอ้ย อึดอยู่คุณผู้ชมอึดอยู่ผมว่ามีสูสีถ้ามันกัดเราโดนเมื่อกี้นี้ ว่ายมาทำไมว่ายมาทำไมซิปแฮกตีนัทเดี๋ยว <laughs> เฮ้ย นี่ขนาดตัวนี้มัน บ้านะ ผมว่า ลำบากละตอนนี้น่าจะลำบากแล้วถ้าไปเล่นกับบอส ถ้าเอาแบบชัวร์ๆที่สามารถสู้กับบอสได้ผมว่า สัก40กำลังดี <laughs> ไม่รู้ว่า40เนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับโอ้โห นี่ขนาดฉลามขาวเดี๋ยวยังกัด ได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> ถามจริงเอ้า นี่คือมันจะได้หรือว่าไม่ได้ แหม ยากตัวนี้เล่นยากคุณผู้ชม <laughs> เอาล่ะครับคุณผู้ชมขอมาลองกับตัวที่ใกล้ที่สุดก่อนเลย โดนนี่เดี๋ยวยังไงโอ้โหติดซอกคุณผู้ชมมองไม่เห็นแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ยเดี๋ยว ใคร กัดเราเมื่อกี้นี้ <laughs> เดี๋ยวแล้วตอนนี้เราโอ้โห บินขึ้นมาอยู่บนน่านน้ำ <laughs> เขามีแต่น่านฟ้าตอนนี้อยู่บนน่านน้ำคุณผู้ชมโอเคแต่เหมือนโดนอยู่อ้าวสู้ได้อยู่เด้อ <laughs> โอเคครับตัวนี้สู้ได้แต่ไม่รู้ว่าที่เหลือจะได้หรือเปล่า แกอยู่ไหนเมกาโลดอนอย่านะอย่ามาเข้าข้างหลังฉันนะ <laughs> คือเสียวมันมาเข้าข้างหลังจริงๆคุณผู้ชม หาไม่เจอโอ้โหหาไม่เจอแถมมองไม่เห็น <laughs> ให้ตายสิมันไปอยู่ไหนกันคุณผู้ชมอย่าบอกนะว่าเหมือนคลิปที่แล้ว มันไปแอบนัดเจอกัน ไม่น่าจะแอบนัดเจอเพราะว่า นี่เลยเปิดก่อน เดี๋ยวเอ้า แย่แล้วคุณผู้ชมแย่แล้ว <laughs> ไม่ ทีเดียวคุณผู้ชมทีเดียวอีกแล้วเพราะฉะนั้น เคล็ด หลักวิชา ในตำรา ขั้นที่หนึ่ง นั่นก็คือ ไว้กับให้รวดเร็วที่สุดแล้วก็จบคลิปแบบนี้ <laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับจบแบบนี้จริงๆเลย <laughs> เพราะว่ามันเหมือนตัวที่แล้วเลยคุณผู้ชมเล่นยาก